ปอเปียะค่ะ
ปอเปียะจะมาเล่าให้ฟังว่าทำงานปั่นอะไรนะปอเปียะ
ปั่น Uber ค่ะ
ทำงานปั่น Uber ที่ออสเตรเลียได้เงินเดือนหนึ่งเป็นแสนจริงหรือไม่ ต้องฟังจนจบใช่ไหมปอเปียะ
ใช่ค่ะ
ปอเปียะจะเล่าให้เราฟังได้ไหมว่าสมัครยังไงอะไรยังไงตอนจบ
อ๋อ ได้ได้
ได้อะตอนแรกเริ่มคำถามแรกเลยพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาขับ Uber
หนูคิดว่ามันเป็นงานเป็นคือนายตัวเองอะคือหนูมาครั้งแรกหนูทำงานร้านอาหารใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วหนูทำไกลทำแบบเดินทางไปกลับประมาณ2 ชั่วโมงประมาณเนี้ยค่ะแล้วหนูรู้สึกว่ามันไกลมากเราไม่มีเวลาทำอะไรสักอย่างเลิกเรียนมาบ่ายโมงบ่ายสามเราก็ต้องไปรอขึ้นรถไฟเพื่อจะไปเข้างาน4
อืม อืม เออ
โมงครึ่งหนูรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปใช่ใช่ค่ะ
ใช่ มันเครียดใช่ไหมเฮ้ยถึงเวลาเราต้องไปอีกแล้วเออ
ใช่ใช่ค่ะมันแบบเราก็ทำอย่างเงี้ยอยู่2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบเราเริ่มจะพอตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราลดชิปร้านอาหารแล้วเราลองมาขับ
อืม อืม
Uber ดูว่ามันจะใช่ทางของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอ้
ก็เลยลองมาขับดูก็เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเคเพราะว่าตอนที่เราขับเขามีแบบสำหรับคนสมัครใหม่ได้500 ดอลอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเดี๋ยวนะ
จริงค่ะก็แบบขับครบ30เครสอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้500เลย
สมัครปุ๊บอยู่ได้เงินเลยเหรอ 30 quest คืออะไรอ่ะ
แบบ30รอบ30บ้านที่เราปั่นไปส่งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนนี่คือ on top ของเงินที่ได้อยู่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือไม่เกี่ยวกับเงินที่เราไปส่ง
คือถ้า earn อยู่แล้ว
ก็คือเราได้มาฟรีๆเลย500
โอ้โห
ใช่ค่ะแล้วแต่โปรแล้วแต่เดือนด้วยค่ะบางเดือนก็ได้300บางเดือนก็ได้500แต่หนูแบบโชคดีหนูได้หนูรู้สึกว่าพอเฮ้ยเดือนนี้500หนูสมัครเลย
Uber อ๋อ โชคดีได้ตั้ง 500 สมัครเลยเออเอาเซ
<laughs> หนูออกหนูลดชิปเลยแล้วหนูก็มาสมัคร Uber เลย
เออแล้วนี่ก็ปั่นจักรยานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นจักรยานสกูตเตอร์แบบบิดได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แบบไฟฟ้าค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะปกติเราปั่นกันชั่วโมงไหนบ้าง
ถ้าเป็นของหนูนะคะหนูจะปั่นช่วง5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มประมาณเนี้ยค่ะประมาณ5 ชั่วโมงเพราะว่าส่วนมากร้านอาหารจะเปิดประมาณ5
ทำไม
โมงเย็น5 โมงเย็นถึง4
อุ้ย
ทุ่มเนี่ยจะได้ quest ดีค่ะส่วนมากของหนูจะปั่นที่คาร์ตันแล้วฟิตซอยแล้วก็ไปคอลลิงวูดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม เนี่ยเดี๋ยวคนฟังอยู่ถูกใจแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวไปร่วมแก๊งปั่นได้ไหม
<laughs> ค่ะ
พูดกลับลึกเข้าเรื่องกันต่อค่ะขอโทษค่ะทำ 5 โมงเย็นถึงกี่โมงนะปอเปียะ
<laughs> ถึง4 ทุ่มค่ะ
ถึง 4 ทุ่มตกประมาณ
ค่ะ 5 ชั่วโมงค่ะ
5 ชั่วโมงอันนี้ถามหน่อย average เงินได้ประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ต่อวันใช่ไหมคะ
ต่อวัน
ถ้าสมมติว่าไม่มี quest เลยนะคะแบบที่ quest ในแอปอะค่ะ
quest คืออะไรอธิบายก่อน
quest คือมันเป็นโปรของแอปที่เขาจะให้เรามาแล้วเขาจะสุ่มให้ด้วยนะคะว่าใครสมควรได้รับโปรได้รับโปรเนี่ยค่ะ
อืม อืมคือแล้วแต่โชคใช่ไหม
บางเดือนใช่ค่ะบางอาทิตย์กิฟเพื่อนหนูเขาก็ไม่ได้บางอาทิตย์หนูก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่โชคว่าเขาจะสุ่มให้ใครประมาณเนี้ย
อ๋อ อ่ะแล้วสมมุติไม่ได้โปรไม่ได้ quest
ไม่ได้โปรก็5 ชั่วโมงก็ได้ประมาณ110ถึง120
อืม 110ถึง 120
เนี่ยคือขั้นต่ำใช่ใช่ค่ะ
นี่คือขั้นต่ำ โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาคิดขั้นต่ำ110ก่อน110คูณ rate 25ขั้นต่ำตกประมาณ 2,700 แล้วสูงที่เคยได้ค่ะแบบสูงปกติไม่ได้สูงเวอร์อะค่ะ
ค่ะ 200ค่ะ
200คูณ 25 สรุปเนี่ยทำงานแค่ประมาณ
ใช่ค่ะ
5 ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
5 ชั่วโมงจะตกอยู่ 2,700 ถึง 5,000 5 ชั่วโมงเท่านั้น
ใช่ ค่ะ มันแล้วแต่ quest ด้วยค่ะแล้วแต่ว่าออเดอร์มันจะเด้งดีไหมแต่ถ้าวันที่ออเดอร์เด้งดีก็ได้เยอะค่ะ
อืม อืม งั้นเดี๋ยวครูคิดเป็น average ให้ฟัง average สมมุตินะคะทำได้ทำ5ชั่วโมง
ค่ะ
ตก 150 เมื่อกี้ปอบเปี๊ยะบอก 110 ถึง 200 งั้นเราคิดเป็น average 150 เนาะคูณสมมุติทำทุกวัน unlimited ไปก่อน เพราะตอนเนี้ย ออสเตรเลียวีซ่านักเรียนทำงานได้ unlimited เนาะคูณ 30 4,500 อันนี้แค่ทำงานครึ่งวันนะคะ 5 ชั่วโมงเท่านั้น คูณ 25 oh my god ปอเปียะ 112,000 อันนี้คือทำทุกวันครึ่งวันเท่านั้น มันเป็นไปได้ไหมปอเปียะเอาจริง
ค่ะ มันก็เป็นไปได้นะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าเราไปรับตรงไหนอย่างเช่นถ้าหนูไปรับฟิซอยหนูเคยได้ออเดอร์ดีแต่บางวันก็ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากร้านจะปิดวันจันทร์
อืม อืม
วันจันทร์ก็คือคนก็จะขับน้อยลงแล้วก็ไปเยอะพุธพฤหัสศุกร์ประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า อื ม
ได้ค่ะยังไงก็ได้
โอ้โอ้โอ้น่าสนใจเฮ้ย
เพราะว่าออเดอร์มันจะเยอะช่วง5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มออเดอร์จะเยอะแต่ว่าถ้าเป็นกลางวันก็จะได้แค่ออเดอร์แบบ KFC แมคโดนัลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยมีร้านอาหารเปิดประมาณเนี้ยค่ะ
อื ม เออเงินที่ปอเปียะบอกนี่คือจะเป็นเงินช่วงกลางคืนก็เลยแบบเออ option เยอะหน่อย
ใช่ ค่ะ
I see แล้วค่าใช้จ่ายมีอะไรอีกไหม
ใช่ค่ะ ค่าเช่าจักรยานค่ะ
อืมอย่างเท่าไหร่เท่าไหร่
อย่างของหนูเช่าแบบที่คนไม่ค่อยรู้จักเลย <laughs> ที่คนไม่ค่อยรู้จักเลยก็อาทิตย์ละ50
เอ้ย secret gem อืม
ดอลลาร์
ถูกมากแม่เจ้า
ถูกมากค่ะ ปั่นแบบชั่วโมงหนึ่งก็ได้จ่ายแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้พวกคนที่ดูอยู่สนใจเออเราแบ่งกันรวยปะเปียแบ่งกันรวยอ่ะยอกยอกอ่ะข้อดีไปแล้ว
ได้ได้ค่ะ ได้ได้ค่ะ ค่ะ
ข้อเสียบ้าง
ข้อเสียหนูคิดว่าเวลาที่เราขับ Uber ค่ะแล้วหนูเป็นผู้หญิงหนูจะเจอต่างชาติเขาแบบตะคอกว่าตลอดเลย
อืม โอเค
ใช่ค่ะอย่างกิฟเพื่อนหนูอะค่ะเขาจะเจอเรื่องพีคเยอะกว่าหนูเพราะเขาขับมานาน
ค่ะ โอ้เดี๋ยวโอ้ออฟนี่ค่ะมากี่เดือน
ขับมาเดือนครึ่ง
นี่คือขนาด baby นะยังได้เงินขนาดนี้เลยเออแล้ว
ใช่
baby เล่าเรื่องพลิกพลิกฝรั่งเขาตะโกนด่าเราทำไมอ่ะ
คือเหมือนเราแบบมันไม่ค่อยมีคนแล้วอะค่ะแล้วเราไปขับนอกเมือง
อ่ะ อ่ะ
แล้วเหมือนแบบว่าเขาไม่พอใจที่เราขับขึ้นฟุตบาท ใช่
มันก็ไม่ได้ไงค่ะขึ้นฟุตบาทไม่ได้
มันก็ไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็คือมันค่ำแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็นึกว่าไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็มาแบบหนูจะเลี้ยวรถกลับเขาก็ไม่ให้เลี้ยวหนูจะไปตรงเขาก็ไม่ให้ตรงเขาก็พูดอะไรก็ไม่รู้หนูก็บอกโอเค
อ๋อเราก็เลยแบบอาจจะได้อืม
that's okay หนูก็แล้วเขาก็ตะโกนด่า
โอ้ย
แล้วมีครั้งหนึ่งที่แบบหนูก็ขับไปแต่อันนี้ไม่ได้อยู่บนฟุตบาทนะคะเขามาถีบจักรยานหนู
โอ้ยปอเปีย
แล้วแบบเหมือนเราเป็นผู้หญิงด้วยต่างชาติด้วยแล้วเขาเหมือนแบบ
ใช่ แล้วอยู่บนจักรยานปะ
ใช่ค่ะหนูก็ได้แบบเอาขาลงมาย่างเลย
โอ้ยมันโซแซ่เนาะ
กลัว ใช่ค่ะแบบวันนั้นแบบรู้สึกว่าน้ำตาจะไหลจะขับต่อดีหรือเปล่าวะจะทำไงดีแต่ว่าแบบก็ได้เอารถออกมาแล้วก็เลยเออจำใจขับต่อไปนะ
เออก็รู้สึกคิดถึงบ้านเนาะอยู่บ้านเราก็ไม่ได้ต้องมาใช้ชีวิตลำบากอะไรขนาดนี้
ใช่ ใช่ค่ะแบบ ใช่ใช่ค่ะแล้วเราเป็นผู้หญิงขับ Uber ค่ะเราจะระมัดระวังตัวตลอดบางที map มันจะพาเราไปแบบ
อืม อืม
ที่มืดสวนสาธารณะก็คือแบบกลัวมากค่ะแต่ก็ต้องทำใจเพราะว่าเออก็คิดว่าเต็งก็น่าจะแข็งแรงอยู่แหละอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เออ แต่ว่าปอเปี๊ยะเคยเล่าให้ฟังว่าสมมุติเรารู้สึกไม่ปลอดภัย
ค่ะ
เรากด cancel ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าอย่างเคสของหนูนะคะแบบไปไกลมาก
อืม อืม อืม
แล้วแบบว่าเอ้ยมองไปเห็นทางแล้วอะมืดมากโอ้หนูไปไม่ได้หนูเป็นผู้หญิงหนูก็แบบ
อืม เออ อ่า
cancel ไปเลยมันจะมี cancel มันจะมีให้เราบอกว่าเออรู้สึกไม่ปลอดภัยนะรถติดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถ
อืม cancel ได้เลยโอ้ก็ดีนะ
cancel ได้เลยใช่ใช่ค่ะ
เขาก็อยู่ข้างเราอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เขาอยู่ข้างเราค่ะเขาแบบไม่ได้เอาแค่ลูกค้าเลยเขายัง
อื ม
แบบรับผิดชอบหรือยังดูแลเราอยู่
โอเคเรื่องผีมีอะไรที่แบบว้ายฉันเจออย่างนี้
อ๋อของเพื่อนหนูแหละค่ะเพื่อนหนูแบบใช่ค่ะเพื่อนหนูเขาไปส่งประมาณ5-6
ของเพื่อนเออ
โลเพราะว่ามันไกลมากแล้วตอนนั้นมันประมาณ2-3
อืม
ทุ่มมันดึกด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาไปส่งพอเขาส่งเสร็จปุ๊บกลับมายางแบนแล้วเขาก็ต้องโทรหาเพื่อนหรือโทรหาหนูเพื่อที่จะไปเข็นรถเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบตั้งแต่2 ทุ่มจนถึง4 ทุ่มคือไม่ได้รับออเดอร์เลยค่ะไปเข็นรถกันกลับมา
เออ โอ้ก็ต้องดีที่มีดีที่มีเพื่อนช่วยเหลือกัน่
ใช ใช่ค่ะ
อ่ะ แล้วถ้ายางแบนเนี่ยเราทำเองได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเราไม่สามารถเปลี่ยนยางเองได้เราต้องเข็นกลับมาแล้วเราก็ต้องรอไปซ่อมที่ร้านตอนเช้า
ทำไมอ่ะ อ๋อ แต่เราปั๊มเองไม่ได้ใช่ไหมไม่มี
ไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่มีไม่ได้พกไปอะค่ะ
อันนั้นในจีอ๋อแต่ถ้าพกไปก็ทำได้
ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเหมือนเราเหยียบตะปูอย่างเงี้ยค่ะเราจะเอานู่นนี่นั่นมาแปะให้มันไม่มีลมออกก็ไม่ได้เราต้องเอาซ่อม
เอาไม่ได้ เออ ไม่ได้ อันเนี้ยรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติของคนขับ Uber เลยนะ
ใช่ค่ะโซ่ขาดยางแบนประมาณ
โซ่ขาดโซ่ขาดก็คือจบเลยวันนั้นจบทำอะไรไม่ได้เออนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ว่าอย่าคิดว่าอยู่ทำงาน7วันแล้วอยู่จะได้เงินเท่านั้นเพราะมันอาจจะมีวันที่อ่ะไม่ได้ออเดอร์หรือได้ออเดอร์น้อย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
หรือวันที่แบบยางแตกโซ่หลุดอย่างนี้ใช่ไหมคะเออต้องเก็บไปคิดตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาถามปอเปียะค่ะว่าถ้าคนดูเรารู้สึกอู้ฉันอยากทำฉันมีจิตใจมุ่งมั่นฉันอยากได้เงินแสนต้องทำยังไงขอ
ใช่ค่ะ
step ในการสมัคร1
หนึ่งก็ต้องมี TFN ค่ะ
TFN
ใช่ค่ะพอมาแต่เคสของหนูก็คือมาถึงปุ๊บสมัคร TFN เลย
ABN ได้ไหม
ABN ได้ค่ะต้องมี ABN ด้วยค่ะ
เอาเป็นว่าคนที่มาที่นี่ที่ออสเตรเลียถ้าจะทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายทุกคน ต้องขอ TFN ในการทำงานถูกต้องตามกฎหมายก็จ่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
tax ตามปกติ
ใช่ค่ะ
เนาะหรือ ABN ABN ก็เหมือน Sole Trader เป็นเจ้าของธุรกิจนั่นเอง อันไหนก็ได้ใช่ไหมคะสำหรับแอปนี้อะไรต่อ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไป police check ค่ะ
Police check ด้วย
ใช่ค่ะหนูรอ police check ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะเขาตรวจอาชญากรรมของเราตรวจนู่นนี่นั่นว่าเราไม่มีประวัติเสียหายนะที่ไทยเราก็ไม่มีประวัติเสียหายประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อื มโอ้เท่าไหร่คะอันนี้
ตรวจฟรีค่ะ
ตรวจฟรี โอเค good number three
สำหรับคนที่สมัคร Uber ตรวจฟรีแต่ว่าสำหรับคนที่เอาไปทำอย่างอื่นก็เสียประมาณ 30-35 ดอล
อ๋อแต่ Uber ตรวจฟรีฉะนั้นก็โอเคสรุป
ใช่ค่ะ
number one TFN ฟรี number two police check ฟรี
ค่ะ
มีอะไรอีกคะ
แล้วก็เขาเราพอเรามีครบทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะเขาจะส่งลิงก์มาให้เราแล้วเราก็กดเข้าไปในแอป Uber แล้วเขาก็จะมีวิดีโอสอนนู่นนี่นั่นการจอดรถการปั่นยังไงยังไงประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ค่ะแล้วแต่ใช่ค่ะแต่ละคลิปก็ประมาณ10-15นาทีเราก็ต้องดูให้จบแล้วพอเราดูให้จบเราก็ต้องมาสอบแล้วก็สอบว่าถ้าเราสอบผ่านเราก็จะได้ขับประมาณเนี้ย
อืม ก็ต้องดู อืม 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 ก็แค่นั้นเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะ แล้วผ่านหนึ่งสองสามพอ Uber รับและ number four รถทำยังไงคะ จะไปหารถที่ไหนคะ
อ๋อรถเนี่ยหนูไปหามารู้จักจากเพื่อนอีกครั้งหนึ่งเพื่อนก็แนะนำมาของหนูเป็นร้านเล็กๆในคาตันนะคะเป็นแบบไม่ค่อยมีคนรู้จัก
อืม อืม เดี๋ยวแปะไว้ให้แล้วกันเนาะอ่ะโอเค
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดจะต้องการรถเนี่ย ก็แค่ไปติดต่อเขาไปบอกฉันขอเช่ารถ
ใช่ค่ะแล้วก็เข้าไปเลยว่าเออฉันขอติดต่อรถนะฉันขอเช่ารถนะแล้วเขาก็จะมีมัดจำแต่ของหนูก็มัดจำ200ดอลแล้วก็จ่ายเป็นอาทิตย์ละ50ดอลเขาก็จะหักใน
อืม อืม
ATM เราเลยค่ะ
อืม
เราไปเช่าวันพุธเขาก็หักไปอีกพุธหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตรงเวลาทุกอย่างเราต้องมีตังค์พร้อมให้เขาหักด้วยถ้าสมมุติว่าเราไม่มีตังค์พร้อมให้เขาหักเขาอาจจะแจ้งความเราก็ได้เงี้ยเพราะว่าเราเซ็นสัญญากับเขาไว้แล้วประมาณเนี้ยค่ะแบบห่น้า
อื ม อืม อืม โอ้ตายตาย อา
A4 ยาวเลยค่ะ
I see โอ้สรุปสั้นๆ
ใช่
ง่ายๆนะคะ ง่ายมาก สมัคร TFN Police Check ทั้งสองอย่างฟรี 3 ไปสมัครในแอปได้เลย
ใช่
หลังจากนั้นไปเช่าจักรยานไม่จำเป็นต้องซื้อ เช่าเอาอาทิตย์ละ 50 ดอลอันถูกๆของปอเปี๊ยะ
ใช่ค่ะ ใช่
ตอนนี้เรายังไม่จบค่ะ เราจะมาดูรูปร่างของรถจักรยานของปอเปี๊ยะ ไปกันเลยค่ะปอเปี๊ยะ
ไปค่ะ
ปะ
ที่เราขับนะคะตรงนี้ก็จะเป็นกุญแจนะคะปิดเปิดได้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูแบตว่าแบตเราเต็มหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือแบตเต็มนะคะตรงนี้คือว่าเราขับไปแบบกี่กิโลเราบิดได้เนี่ยค่ะมันจะขึ้นเนี่ยแล้วมันจะไปอย่างเงี้ย
อืม โอ
จะแบบมันจะแรงอยู่นะคะเนี่ยก็คือเกียร์นะคะเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามประมาณเนี้ย
้ อ่าก็ขับง่ายๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะพอแบตเราจะหมดเราก็สามารถปั่นได้
อืม
ใช่ค่ะแล้วตรงนี้นะคะก็คือมันจะเป็นแบต
อ่า
ใช่ค่ะตรงนี้จะเป็นแบต
แล้วก็อันนี้ใส่ของ
อันนี้ใส่ของค่ะ ประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะมีหมวก
พี่จะนั่งไปด้วยได้ไหม เวลาขับพี่ก็นั่งไปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะอันนี้จะเป็นหมวกค่ะต้องใส่หมวกทุกครั้งก่อนขับแล้วก็ต้องใส่แมส
อืม โอเค
ใส่ถุงมือ
เราไปดูปอเปี๊ยะขับกันเถอะค่ะ
ไปค่ะ
โอ้มันเด้งแล้ว
ใช่ค่ะจะบอกกิโลแล้วก็บอกว่าเราได้กี่ดอล
เออคือถ้าไปที่เนี้ย
ร้านนี่ร้านที่เราต้องไปรับชื่อร้านแล้วก็นี่ที่เราจะต้องไปส่ง
ถ้าไปทั้งหมดเนี้ยก็ได้7 ดอล
ใช่ค่ะแล้วแต่กิโล
เอ้ ย
โอ้ได้
อู้อันนี้11 ดอลนี่11 ดอล
นี่สองออเดอร์ค่ะ
อ๋อสองออเดอร์11 ดอล
แต่ถ้าสองออเดอร์นี่จะดีค่ะเพราะเราจะได้ไปเที่ยวเดียว
ได้เยอะมาก ใช่ค่ะ
โอ
สองออเดอ้ร์
สองออเดอร์11 ดอลว้าว อุ้ยอันนี้คือ quest ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไงนะคะ quest ค่ะ
นี่คือ40เที่ยวก็ได้80ดอลพอเราปลดล็อก quest แรกเสร็จแล้ว quest ที่สองก็มาอ่ะนี่ได้เด้งละ
อู้ได้อีกแล้วค่ะหูงานเยอะมากเลยค่ะ 1.4 โลได้อีก5 ดอลค่ะไปค่ะ โหลดแอปไหมอ่ะ
พอปลดล็อกquest แรกแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ quest ที่สองที่สามมันก็จะได้
โอ้เป็น extra
ใช่ค่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจะใช่ค่ะขึ้นอยู่กับความขยันของเรา
ยิ่งขับเยอะยิ่งเงินเยอะ โอ้ดีเลยค่ะกลับมาบ้านแล้วค่ะปอเปี๊ยะเป็นยังไงวันนี้ปั่นมา
เหนื่อยมากค่ะวันนี้แบบส่งแบบออเดอร์รัวๆมากก็ได้ประมาณ104 105ประมาณนี้
150 ดอล
ใช่
ว้ายเฮงเฮงตบมือให้ปอเปี๊ยะค่ะ เฮ้ยปอเปี๊ยะเป็นไรได้ยินเสียงร้องไห้
จักรยานหายค่ะพี่วิ
อุ้ยแล้วยังไงอะ
คือแบบตอนเนี้ยแบบเครียดมากเพราะว่าไม่รู้ว่าใครขโมยไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยเราก็ต้องแบบจ่ายค่ามัดจำเขาแล้วก็ค่าที่ทำจักรยานเขาหาย
เออ เท่าไหร่
ประมาณ1,200 ดอลลาร์
โอ้โห
จริงค่ะเศร้า
เราแจ้งความยังไง
แจ้งความแล้วค่ะก็ไปแจ้งความว่าเออหายที่ไหนหายเวลาไหนเขาก็ถามว่าแล้วเราต้องแล้วสินทรัพย์ที่เราต้องแบบที่เราเสียไปอ่ะมันราคาประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาตามให้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าที่นี่จักรยานหายเยอะมากค่ะถ้าจะตามให้เราคันเดียวก็เอ๊ะก็กระไรอยู่
เออ ใช่แล้วจะปั่นอีกไหม
เขา ไม่ค่ะ
ไม่ปั่นแล้วคิดว่าไม่คุ้มเลยใช่ไหม
ไม่คุ้ม
เออ
<laughs> แล้วช่วงนี้ออเดอร์ก็เงียบด้วยค่ะคนปั่นเยอะ
โอเคขอเสียใจด้วยนะ
ค่ะ
กลับบ้านมาเจอน้องร้องไห้แล้วแบบเฮ้ยหลังจากถ่ายได้แค่วันเดียวอะค่ะก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นตอนนี้น้องก็เลิกขับแล้ว <laughs> ทุกคนที่ฟังอยู่เม้นบอกหน่อยว่า หลังจากที่ดูจะตัดสินใจอยากขับหรือไม่อยากขับเม้นบอกหน่อยนะคะ